ว่าตัวอะไรคะ
แพะ แพะ
แพะ
แพะ
ไม่ใช่ชะมดเนาะ นี่เขาเรียกว่าแพะนะคะ นี่แพะน่ะนะคะ ว้าว น่ารักจังเลยดูสิ อุ้ย
อยากขี่ม้าอยากขี่รถม้า
นี่ อืม
ไป
อุ้ยเดี๋ยวดูนี่
ไปทางอื่น อยากให้นมมันอ่ะ นี่นี่
เดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปกันนะคะ อืม
ให้ให้อาหารมันด้วย
หืมเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน
ไปดูที่อื่นกัน
ดูสิ แพะ
ไปไปดูไปขี่ไปขี่รถ
อ่า กิน หญ้านะคะ ดูสิ
มีม้าอยู่ข้างหลังด้วยด้วย
อ่า ว้าว นะคะ กินนมด้วย
ตัวนี้น่าจะโหด
ดูสิ กินนมด้วยค่ะ ไหน อืม วิโซ่
ยากินนมยา
เนี่ย โซ่รัดขาเขาแล้วนะเนี่ย วิเดี๋ยวต้องไปบอก อ่ะไปบอกเจ้าหน้าที่นะคะ โซ่รัดขาแพ้แล้วนะคะ
ดู
สงสาร เอานมหกด้วยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปบอกเจ้าหน้าที่นะคะ
อาดาไปทางอื่นกัน
เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่ก่อนนะ เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่ก่อน เนี่ย เจ้าหน้าที่พอดีโซ่ติดขาแพะนะคะ ตัวนั้นนะคะ โซ่ติดขาแพะ มันคล้องอยู่นะคะ
อาดาไปที่อันอื่นบ้าง
วิมาดูอะไรนี่ม้าเหรอ
ใช่
โห